Battle Royale. You've got gas closing in fast.
โหนานๆพี่จะ มีสอย 10 ตัวขึ้นนะเนี่ย
Get to the safe zone.
อืม
เหมือนเดิมนะเท่นำเท่เปิดพี่ปิด
<laughs> ได้ได้
<laughs> เราจะได้ไม่ปิดประตูใส่หน้ากัน
สวัสดี น้องแบงค์ครับผม
ไปฮะ
ไป
<coughs> มีคนตามมานะ
โอ้ยมี
โอ้ยสี่ตัว
เนี่ย สองตี
โอ้ยไม่ได้ไม่ได้ลงงั้นไม่ได้แล้วมันจะไปเก็บบอลตี้
นี่แล้ว ตรงนี้มันจะไปเก็บเอาตี้ใช่
อืม
อย่าบอกว่าลมไม่กลาง
เท่อยู่ไหนวะ
มาร์คส้ม
อย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งนะอยู่นั่นเดี๋ยวพี่ไปหา เดี๋ยวพี่กำลังไปหา มันยิงแล้วมันยิงแล้วมันยิงตรงบอลตี้
ชวนขี่ฮอมาด้วย
SMG located.
มีคนเก็บบอลตี้ไปแล้ว เท่
Mark the target.
Enemy soldier incoming.
เท่มีคนไปหาที่บ้านเพียบเพียบเลยมาบ้านนี้มาบ้านนี้มาบ้านนี้
Move in position.
เอ้า
โอ้พี่ก็อุตส่าห์บอกว่ามีคนไปหาที่บ้านเพียบเลย
อ๋อสองตัวพี่อ้นเอ้ยพี่อ้นตัวหนึ่งมันอยู่อีกบ้านหนึ่งตรงข้ามพี่อ้นอ่ะ
Your teammate has entered the gulag.
เพื่อนมัน น่ะไอ้ตัวสีฟ้าเพื่อนมัน
Surviving earns them redeployment.
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร มันมีตัวหลัก ปืนพกอีกแล้วท่าน
โอ้ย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 
ระวังระวัง
It's nothing.
โอ้จะแล้วไม่ต้องห่วงใจเย็น
All right.
หนึ่งตี ทวน
All right.
โอ้ ปืนพกอีกแล้วพี่เอ้ย
หนึ่งตีทวนหนึ่งตีทวน2,000
Your teammate got proper sorted.
โอ้ยมันจะตายแล้วอีกนัดเดียว
Sending them home.
โอ้โดน
ได้ปะ
ไม่ได้โดน ระเบิดไฟก่อน
Victory rests on your shoulders. Finish the mission.
อีกนัดเดียวเนี่ย
เซมเทคโอเค ไปไหนดีวะเพมาแค่ทีดิ
หาอยู่ เดี๋ยวหา ทางเนี้ยทางเนี้ยมาส้ม
โอเค
พอยังไม่มีคนไป ตรง TV station มีหัว ลูกทองไม่ใช่
พี่เอา RPG ดีกว่า
ก็ ไปเลย
ชั้นเดียวเหรอบ้านนี้
ชั้นเดียวชั้นเดียว มาต่อเลยบ้านเนี้ย แล้วก็แถวนี้มีร้านค้าอยู่ข้างหน้ามีร้านค้า นี่ไงกล่อง
ตัง
เกาะ ไม่ตังก็เกาะยังดี ไปเลยนะมาฝั่งนี้เลย
สีส้มเหรอ
เอ้ยมีหัวอยู่ตรงนี้ สีส้มไปได้สีส้มไปได้อยู่ไกล
โอเค
เนี่ยเข้าบ้านนี้ก็
เฮ้ยมีคนลงมามีคนลงมาเมื่อกี้มีคนลงมาจากตึกข้างๆเรา
บ้านเด็ก
ว้ายอย่างนี้ดีกว่า เมื่อกี้พี่เห็น เนี่ยเมื่อกี้จากข้างบนเนี้ยโดดไปนู่นหลังคาแดง
ใช่ใช่
เฮ้ย 4,000 แล้ว
มีตัวนี่มามีตัวนี่มาระวังใจเย็นก่อน ตัวหัวมา
โอ้ย100 กว่าเมตรเองมันต้องมาซื้อของแน่เลยอะเอาไงดีวะ RPG ยัดใส่มันดีป่ะ
รอลองซื้อก่อนรอมันกดซื้อก่อน
ให้มันมากดซื้อนะ มันมาแน่
นั่นไงไอตัวหลังคาแดงอยู่ระวังนะ ไม่ต้องสองพี่ดูตัวข้างหน้าไอ้นี่มันอยู่ที่เดิมว่ะซื้อได้พี่
เฮ้ยมันหายไปแล้วอะมันตายเหรอ
เอ้ยตัวอยู่บนหลังคาแดงตัวอยู่บนหลังคาแดง
Mark the target.
เพื่อนมันแน่เลย
มันมาซื้อของมันมาซื้อของ
ตัวหลังคาแดงสีส้มระวังเออ
มันมาซื้อของแน่นอน
ใจเย็น ใจเย็น นั่นแหละ
ไปซื้อดีป่ะวิ่งไปซื้อดีป่ะ
ซื้อก็ทัน ทำไมออกมาตรงผ้า เหมือนมันจะมาแล้วเหมือนมันจะมาแล้วไปเลย ผมจะลงไหนนะเนี่ย
เนี่ยในเนี้ยมีปืนมีปืน
Assault rifle located.
โอเคโอเค มันจะไม่เล่นผมก่อนเหรอ
ไม่
มันเห็นผมโดด
เข้าหลังบ้านเข้าหลังบ้าน เฮ้ยมันเพิ่งฟื้นเพื่อนเหมือนกันว่ะ เอ้ามันวิ่งเข้ามาเหรอ
ใช่มันวิ่งมา
เอ้ามีไมค์คนนึงมีไมค์คนนึง
เพื่อนมันป่ะ
นี่
เฮ้ยทำไมมันสามตัว
Moving. Scratch that. Target right here.
แม่งเข้าไปแล้วเท่มันยิงกันอยู่ตรงนั้นอะแจมปะ
ตั้งมาเพื่อ
เท่
Assault rifle located.
ครับ
กาอู มาเก็บเร็ว มันอยู่ธนาคาร
สวย
มันอยู่ธนาคาร
ขอกระสุนเนี่ย
นี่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 
Target right here.
เราอยู่ในวงโอ้วงใหญ่เลย
นี่นี่นี่ยิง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  เท่เท่ไปดักทางเร็ว
อยู่ตรงไหน
นี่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 
ระวังตีมันนะ
ดาวหนึ่ง เด็กตวง
ไหนแล้วล่ะ
ตาย
Eliminated.
ตายหมดเลยเหรอ
ตายหมดเลย
ไม่ยึดตู้
RPG ยิงใส่มันนะ
โหดเกินไปหรือเปล่าเนี่ย โหดเกินไปหรือเปล่าครับ
น่าจะ มีอีกตี้นะ หมดยังวะ กระสุนป่ะ
มีพี่เต็มละกระสุน
วาง เมื่อกี้กล่องกระสุนป่ะ
ใช่ครับเมื่อกี้ก็มาสุน
ขอหน่อยดิ RPG พี่จะหมด
เอาพี่เอา
โอเค เข้าธนาคารไหม
ได้
I'm moving.
โอ้ยมันจัดไปสี่ตัวแล้วเลย
Friendly loadout drop on the way.
RPG ล้วนๆเฮ้ย โหลดเอาเปล่า
ใช่
ไปดักโหลดเอาดีกว่าไปดักโหลดเอาไปดักโหลดเอามีคนมาเก็บแน่
ไป
I'm moving.
หรือว่าของเราอันเดียว
ดูก่อน
Gas is moving in. New safe zone located.
มีคนมีคนมีคน
ไหนครับ
mark ส้ม mark ส้ม mark ส้มระวังมันออกฝั่งนี้
มันไปเก็บ loadout หรือเปล่า เฮ้ดันไว้ก่อนดันไว้ก่อนอย่าเพิ่งดันไว้ก่อน
ดันไม่ได้ดันไม่ได้ตายแล้วตายแล้วตัวนึงเหลืออีกตัว เอ้ยพี่อ้นอยู่นี่อยู่นี่พี่อ้นมาเลยพี่อ้นมาเลย ตัวดังอยู่ตัวดัง สวย ผมกำลังใส่เกราะอยู่เกราะผมหมด
I've got you, mate.
หลบก่อนแล้วค่อยใส่เกราะวิ่งหลบก่อน
ไม่หลบหลบแล้วอยู่กล่องนี่ไงมันเห็นหัว เนี่ยมันเป็นกล่องเล็ก
โอเค มันจะมาเก็บ loadout เว้ย
Enemy UAV overhead.
อ่ะมันเก็บแล้วไอ้ตัวนี้เก็บแล้วเนี่ย
อ๋อเหรอ
ใช่ไอ้ตัวนี้เก็บแล้ว เราเก็บรถเอาวะ
ไปเดไปเด เปลี่ยนเป็นกาอูก่อนจะได้นิ่งๆ
เหลือแต่กล่องของเราแล้วเนี่ย เอ้าเก็บผิดพี่อ้นชิบหายแล้ว
เปลี่ยนดิเปลี่ยนไปใช้อันเดิม
เอ้าแล้วกาอูผมอยู่ไหนวะนี่กาอูผม
ซื้อ UAV อะ
ไม่จะเอาโกดนะ
ซื้อ UAV ก่อน
Need recon on my position.
เท่มีคนมา
UAV entering
มีคนมามีคนมาเห็นเปล่าดูแมปดูแมป
ตัวไหน เห็นเห็นเห็นแล้วเห็นแล้ว
มาแล้วมาแล้ว ตึกหน้าเรา
Extra lethals here.
สองตัว
Moving here.
ตึกข้างหน้าเรา นี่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 
Heading this way.
เดี๋ยวรอมาก่อน
มาแล้ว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 
UAV is bingo fuel. RTB for resupply.
ร้านค้าตัวหนึ่งร้านค้าตัวหนึ่ง
Friendly recon's online.
ข้างหน้าข้างหน้าเท่
UAV entering the AO.
เฮ้ยมันไปซื้อของตัวนึง ดันไว้ดันไว้
เพื่อนตัวมา
เท่เท่มีคนมาหาตัวนึงมีคนมาหาตัวนึง
UAV is bingo fuel. RTB for resupply.
เพื่อนหาที่หลบก่อนใส่ก่อน
ถอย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  มันมั่วแล้วมันมั่วแล้วเท่มันมั่วแล้วรอมันออกมา เท่ดักขวา
ขวาเรา
เออเออ
ได้ได้ได้
Enemy UAV overhead.
ป๊า
ครับ
ในบัตรประชาชนที่รักอะก็ยังเป็นทะเบียนบ้านเก่าอยู่
Enemy UAV overhead.
ต้องไปแก้มันอยู่ในบ้านนี่แหละเท่
ใช่ใช่อยู่ในบ้านอยู่ในบ้าน
แม่งเซตเคมอว่ะ มันยังอยู่ในบ้านเท่
ยังอยู่ที่เดิมยังอยู่ที่เดิมในบ้านที่เดิม
เฮ้ยมันถอยไปแล้วมันถอยไปแล้วมันถอยไปแล้ว มันถอยไปแล้ว เออมันกลับมาแล้วมันกลับมาแล้วมันกลับมาแล้ว
อยู่
มันเซ็ตเคมอใหญ่เลย
โดนนะ
ไม่โดน มันถอยไปแล้วเท่มันถอยไปแล้วมันถอยไปแล้วอย่าเข้าไปข้างในนะข้างในมีเคมอ
ได้ได้พี่มันอยู่ตรงมาฟางอ่ะ
ใช่มันถอยไปแล้ว
เฮ้ยพี่อ้นมันอยู่พี่อ้น
อยู่ไหน
24 เมตรอยู่ในที่เดิมอยู่ข้างในนี่แหละ
ขนมปังหมดอายุแล้ว
พี่เข้าข้างหลังนะ เทยิงไว้เทยิงไว้เทยิงไว้
จะเข้าเลยเหรอ
เฮ้ยมันออกไปไกลแล้วนี่
ให้19 เมตรผมยังเห็นอยู่ในเรดาร์ผมอยู่นี่ สองตัวเลย
เท่มันจะไปข้างหลังเท่นะ แตกหนึ่ง
ตาย
โอเค ชวดกุศล
It's nothing. It's nothing.
โอเค แม่งจะเอาไม้มาตีพี่เว้ย <laughs> เก็บอะไรได้บ้างวะเก็บ RPG
นี่ไงลูก RPG อ่ะ
โอเคเก็บเต็มแล้วเต็มแล้วเต็มแล้ว เท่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 ไปตรงรถเข็นกันไปซื้อ UAV ก่อน เอาเงินมาเอาเงินมา
ตัง
UAV กดเลยนะ เฮ้ยมีรถมามีรถมาเท่เท่เท่มีรถมามีรถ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 
เอสเอสเอส
มันไม่เฮ้ยมันไม่เข้าอ่ะ มันไม่เข้าอ่ะ
หนีวง หนีวงไง วงก็เนาะ
มันไปเอา
รอรอ
bounty แน่เลย
Some gear.
ใช่
เออมันไปเอา bounty รถจอดอยู่ข้างหน้า ข้างหน้าตึก bounty
ใช่
เข้าตึกนั้นเหรอ
ใช่พี่
เออเข้าตึกนั้นก็ดีนะ อยู่ในวงด้วย ขึ้นทางไหนวะ
ตรงนี้ ที่เสียงกล่องนะ
นี่นี่นี่
ตาม
ไปไปไป ขึ้นบนเลยขึ้นบนเลย เฮ้ยมี sniper ด้วย
Sniper rifle here.
ขึ้นบนเลยนะ
ไปไปไปให้ทุกคนเลย
จะได้หนีวงได้ อย่าออกไปอย่าออกไปอย่าออกไป เดี๋ยวโดนสอยตูด
We should head to the safe zone.
เดี๋ยวเสร็จแล้วเราไปเข้าพวกตึกเนี้ย
Moving out.
ฝั่งทีวีนี่มีปะวะ รถแม่งจอดแปลกๆมันอยู่ตึกไหนกันมันอยู่ตึกแดงกันเนาะ
ใช่ เนี่ยมันเก็บ bounty ไปแล้ว ตรงตึกเนี้ย
Moving out.
มันเก็บ bounty ไปแล้ว มันน่าจะเข้า stadium
มีฮอ
600นี่พี่ดักนะนี่เลยเนี่ย <laughs> ตรงรถเข็นนะเผื่อมีคนมาเก็บ
ตึกนู้นมีคนนะ มาร์กไม่ได้ว่าใครเกิน
วงมานะ
รอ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  ไม่งั้นฮะ วงอยู่แค่หน้าเราเอง
เดี๋ยวมันจะมีพวกไล่วงมา
ใช่เดี๋ยวจะมีพวกไล่วงมา
ไม่น่ามีแล้วเท่ไปเถอะ
ใจเย็นพี่ ขนาดรอบนั้นเรายังว่าไม่มีมันยังมีนะ เช็คก่อนเช็คก่อน
กด UAV ก่อน
Friendly recon's online.
UAV entering the AO.
ฟ้าไปตึกฟ้าไปตึกฟ้า ไปมาฟ้า
อ้าวอันนี้ก็ติด
เสียโว้ย
Be advised, UAV is bingo fuel. RTB for resupply.
ไม่มีใคร
Gas is closing in.
โอ้โหวงโคตรไกลเลยมีรถอยู่นี่คันหนึ่ง
วงไกลมากเลยเหรอ
ใช่
เฮ้ยบ้านนี้มีคนเปิด
ไปตรงรถปะล่ะ
เดี๋ยวนะ วงอยู่ เออไปที่รถแล้วก็เข้าวงไปเลย
พี่อ้นลูก RPG พี่อ้นเก็บมาเร็ว
เต็มแล้วเต็มแล้ว
ของเต็มแล้ว รถอยู่บ้านนี้
เสียโว้ย เนี่ยแล้วก็มันมาบังเกอร์เลย
Moving out.
ไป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 
เอารถแล้วไปบังเกอร์นะ ไป
All right.
บังเกอร์ อีกสักประมาณ100 เมตรลงแล้ววิ่งเอา
บังเกอร์อยู่ในวงเหรอ
ใช่
จะวิ่งเหรอ
วิ่ง100 เมตร100 เมตรวิ่งเอา เผื่อมีคนดักไง
มันโล่งเกินไปดิ
นั่นไง <laughs>
ว่างข้างหน้านี่แหละ
ยิงกันตรงไหนวะ เอา air strike ยิงแม่งเลย เท่เท่เท่ไปซื้อ UAV แล้ว
Vendor marked.
ผมมี airstrike อยู่ผมต้องยิง airstrike ก่อนอ่ะ
นั่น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 บนเขานู่นน่ะตรงนู้นน่ะนั่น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 เห็นป่ะเห็นป่ะเห็นรถป่ะ เห็นรถป่ะเห็นรถป่ะ
Enemy vehicle.
เห็นเห็น
Shotgun marked. Enemy vehicle.
เอ้ยเราอยู่ในวงนี่
ใช่
ไหนทางนู้นเหรอ
On it.
ตรงไหนวะ
Moving here.
Be advised, friendly precision airstrike inbound.
พี่อ้นมีรถมา
โอเค
Gulag locked down.
มันมาซื้อของมันมาซื้อของมันมาซื้อของ มันมาซื้อของ
Gas inbound. Safe zone relocated.
เท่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 ถอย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 
Friendly loadout drop on the way.
I need close air support on this target.
This is Striker 3-1, good copy.
เท่ไปยิง airstrike ไปตรงมัน แล้ว
Strike inbound.
พี่อ้นก่อผมแตก
ดาวหนึ่ง
Enemy UAV overhead. Impact, no joy.
ดาวหนึ่ง ดาวสอง
อยู่ตัวเนี้ยตัวหนึ่ง
Heading out.
มาร์คส้มมาร์คส้ม
โอ้ยโอ้ย
ตาย
เท่ขึ้นมาขึ้นมาชุบพี่ขึ้นมาชุบพี่
มันตายหมดยัง
ตายแล้วตายหมดแล้ว
I got you, I got you.
มันมาสองตัวใช่ไหม
อืม
โอเคพี่เอาไปเก็บของตัวนั้นเดี๋ยวผมเก็บของตัวนี้ ไอ้เหี้ยมีเกาะ อัน เดียว
We should head to the safe zone.
เฮ้ยวงมาแล้วเท่ไม่ทันไม่ทันไม่ทันหนีก่อนหนีก่อน หนีวงก่อนหนีวงก่อนหนีวงก่อนเข้าวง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 
ไปไปไป
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย sniper sniper เวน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 โอ้ยโอ้โอ้โอ
เฮ้ยเฮ้ยมี sniper sniper
Enemy contact!
้
อยู่บนเขาอยู่บนเขา
เอออยู่บนเขา ตรง
That's it.
ไอ้เหี้ยเอ้ยกูจะรอดไหมเนี่ย
Shake it off.
เอ้ยอยู่นี่ก็มี โอ้ยอยู่นี่มี
Assault rifle marked.
โอ้โหแม่งยังเยอะ พี่ว่าระวังนะแต่ผมเปิด UAV ให้เอ้ยมันตายเอ้ยเปิดไม่เห็นเลย
อยู่ไหนวะมันอยู่ไหน
ไอ้ตรง loadout อ่ะ เออนั่นแหละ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  ตรงปืนผมอ่ะมันมาอยู่ใกล้ๆพี่แล้ว นี่ไงระวังระวัง
โอ้ยเฮียมันรู้ได้ไงวะ
25 remain.
รู้ได้ไงวะ
One, but we'll come back stronger next time.
โอ้โหได้ยินเสียง
ถ้าลูกซองอะตายเลยเมื่อกี้
มันได้ยินเสียงปืนพี่
ใช่
เฮ้ยเล่นเก่ง <laughs> เราเล่นเก่ง
นี่ติด top 10 อยู่
เฮ้ย top 10 2ตาติดไม่ธรรมดา